ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเนาะแล้วก็เป็นคาตานะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะสายฟรีทุกคนก็สามารถรับได้นะครับเนาะเพราะว่าคาตานะตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆในกิจกรรมเพชรม่วงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้คาตานะนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีคาตานะนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะฟรีๆแล้วก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับวงน้องจะสอนรับนะครับเนาะแล้วก็จะมาบอกด้วยนะครับเนาะว่ารับได้จากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือส่วนที่รับได้นะครับเนาะขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสามารถรับได้ในเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีวิธีการรับด้วยนะครับเนาะถ้าไม่รู้วิธีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะเล่นไม่เป็นหรือว่ารับไม่เป็นแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรีวิวกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วถ้าคนไหนเป็นสายฟรีหรือว่าถ้าคนไหนอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะก็คือ1เลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวทำการแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะคลิปไหนถึงแจกคลิปนั้นเลยนะครับเนาะก็จับเปามาได้เลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ทีเท่านั้นนะครับเนาะก็จับเปามาได้เลยนะครับเนาะมาเราไปเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่เราเห็นนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็เดินทางมาถึง3สัปดาห์แล้วนะครับเนาะแล้วก็อีก4วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะหมดไปแล้วนะครับวงน้องแล้วก็ส่วนของรางวัลในกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะใครที่แบบว่าแลกได้เท่าไหร่แล้วบ้างนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะของเยอะมากๆนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าแลกได้หมดแล้วบ้างนะครับเนาะก็คอมเมนต์ลงหน่อยละกันนะครับเนาะก็คือตอนนี้กิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ยังไม่มีคาตานะนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟไทยนะครับที่แบบว่ายังไม่มีคาตานะเข้ามานะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ปืนมีซุดนะครับเนาะ skin เคียว skin ระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เยอะพอสมควรนะครับใครที่แบบว่าแลกอะไรไปแล้วบ้างนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอาวุธทั้งหมดหรือว่าของทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเยอะมากๆนะครับวงน้องแล้วก็แจกฟรีทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมันมี4สัปดาห์นะครับวงน้องแล้วก็แต่ละสัปดาห์นะครับเนาะก็คือจะเพิ่มของเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะก็แบบว่าจะเพิ่มของใหม่เข้ามาเรื่อยๆให้เราได้แลกนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึง3สัปดาห์แล้วนะครับเนาะก็อีก4วันเท่านั้นนะครับเนาะจะหมดไปนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่4นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับวงน้องก็คือสัปดาห์ที่4นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีทางด้านของคาตานะนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นคาตานะแบบนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับที่แบบว่าตอนนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะพี่อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะเมื่อกี้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องเราก็กลับมาที่เซิร์ฟนอกนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราอีก4วันข้างหน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมีคาตานะ CR7 นะครับเนาะ1อันที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเนาะเราก็ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะมี skin ปืน UMP ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แจกให้ฟรีๆแล้วก็มีทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ice wall ฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับเราจะได้ในส่วนของ ice wall ฟรีๆด้วยนะครับเนาะถ้าใครยังไม่มี skin ice wall นะครับเนาะก็สามารถแลกได้เลยนะครับเนาะเตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้าไปแจกนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืน UMP นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะ skin ปืนกอชาก็มีนะครับวงน้องแล้วก็ที่หลักๆนะครับเนาะที่พี่จะมาบอกนะครับวงน้องมีทางด้านของคาตานะด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องคาตานะตัวนี้นะครับเนาะปกติขายในราคา499เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของคาตานะ CR7 นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin ปืนนะครับเราก็สามารถแลกได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่มี skin ปืน UMP นะครับเนาะก็คือสามารถแลกได้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องจอเกาะ2เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเราสามารถแลกได้ฟรีๆแลกได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วที่สำคัญสามารถรับได้ถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีคาตานะด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนกอซ่าด้วยนะครับเนาะพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่มี skin ปืนกอซ่านะครับเนาะเพราะว่า skin ปืนกอซ่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับเนาะเพราะว่าไม่จริงๆนะครับเนาะก็คือจะไม่แจกนะครับเนาะ skin ปืนกอซ่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมาแจกให้ฟรีด้วยนะครับเนาะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นคาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นคาตานะ CR7 นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีสัตว์เลี้ยงกระต่ายมีสัตว์เลี้ยงเต่าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้อง แล้วยังจะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นท่าทางตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะจะมี3ท่าทางนะครับเนาะหรือว่า4ท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะของทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามา6ตัวนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin รถตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องเราก็นี่นะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องมีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องมีทั้งเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอกนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วยังไม่หมดนะครับเนาะกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีชุดตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นไพ่แบบนี้นะครับเนาะจะมี5ใบนะครับให้เราได้นะครับเนาะจับนะครับวงน้องก็คือเริ่มต้นที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของชุดนะครับแล้วก็ไพ่จะสลับนะครับวงน้องแล้วเราจะได้จับนะครับเนาะ1ใบนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมก็เล่นง่ายๆนะครับเนาะเพียงแต่เรามีเพชรก็ สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเริ่มต้นที่9เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่จะลองจับดูแล้วกันนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ได้กล่องปืนมานะครับเนาะแล้วก็เขาจะบอกนะครับเนาะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องครั้งต่อไปนะครับเนาะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าเราจะได้นะครับเนาะ19เพชรต้องมาแล้วนะครับวงน้องกล่องปืนเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ยังล็อกเหมือนเดิมนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือของรางวัลที่เราจับได้นะครับเนาะจะไม่มีโอกาสได้ซ้ำนะครับเนาะของรางวัลที่เราจับได้นะครับวงน้องก็คือเราจะไม่ได้ซ้ำนะครับเราก็คือจะได้ของใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เราจะได้ซุดนะครับเนาะในแบบว่าตอนสุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เปลี่ยนของใหม่มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เพชรก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถ้าใครดวงดีนะครับเนาะ9เพชรก็ได้แล้วนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ได้สเก็ตบอร์ดตัวใหม่มาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสวยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีชุดผู้หญิงเข้ามาแล้วนะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้นะครับเนาะจะได้ครั้งนี้หรือเปล่านะครับวงน้อง69เพชรนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ได้ทางด้านของกระเป๋ามาแล้วนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ไพ่ตอนนี้นะครับวงน้องก็ลดมาเหลือ4ใบแล้วนะครับเนาะยิ่งราคาแพงยิ่งลดมานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ได้กล่องศพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเหลือ3ใบสุดท้ายแล้วนะครับวงน้องก็ได้ทางด้านของชุดผู้หญิงมาแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เท่ากับว่าเป็นกิจกรรมการันตีนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะยังไงก็ได้แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าตู้ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ออกใบสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวใหม่นะครับแล้วก็ไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องสุดตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นปลาหรือเปล่านะครับเนาะน่าจะเป็นปลานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นชุดสีฟ้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับเนาะก็คือกระเป๋าก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีกล่องศพด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดแบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่นะครับเนาะรวมๆแล้วนะครับวงน้องก็น่าจะคุ้มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามี9เพชรก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะถ้าดวงดีอาจจะออก9เพชรเลยก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนรับคาตานะฟรีๆแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรับคาตานะฟรีๆนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับวงน้องเหลือเพียง3วันหา4วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็จะได้แน่นอน 100% นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้ในส่วนของฟรีหรือว่าอยากได้อะไรก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็จับเป้ามาเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เป็น FC คนใหม่นะครับเนาะก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะฝากกดกระดิ่งให้คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปจะได้เด้งแล้วก็แจ้งเตือนเองนะครับเนาะก็จับเป้ามานี่เลยนะครับวงน้องสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอคลิปใหม่ละกันนะครับตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย